ปิ้งย่างสไตล์เกาหลีนะ เครื่องเคียง refill แบบไม่อั้น
ผมจะกินเครื่องเคียงไปเรื่อยๆจนกว่ากระบังลมผมจะสุกนะ
ไปครับ บ้านใส่เนื้อเสือร้องไห้ลงในเตาเลย
พี่ก็บอกทำอะไรสักอย่างเถอะเดี๋ยวกินเครื่องเคียงไปเรื่อยๆ สวัสดีครับช่อง thefadd นะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านทงคืนกุยสยามสแควร์ซอย1นะครับ
สวัสดีครับช่องเดอะแฝดนะครับ ครับผมแค่ชื่อก็รู้แล้วว่ามันคือร้านอาหารประเทศอะไรฮะ
ประเทศ อะไรนะครับ
ประเทศเกาหลีครับผมเป็นร้านปิ้งย่างสไตล์เกาหลีนะฮะร้านนี้
แหม <laughs> Korean barbecue
เนี่ย Korean barbecue
นี่
the real ด้วย
The Real Korean Barbecue คือเขาหมายความว่าคือเป็นอาหารเกาหลีปิ้งย่างที่มันแท้จริงเลยที่แท้จริงเลย
ใช่ครับเพราะว่าร้านนี้นะเปิดที่กลางสยามมากว่า 5 ปีแล้ว เป็นเกาหลีแบบแท้ๆเขาบอกว่า คนไทยอ่ะมากินกันเยอะมากนะวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยครับผมและที่สำคัญคือทั้งเจ้าของร้านเชฟทุกคนเป็นคนเกาหลีหมดเลย
คือเขาอยากย้ำตรงนี้ไงว่าแบบเหมือนกับบางทีเราไปกินร้านปิ้งย่างสไตล์เกาหลีที่อื่น
อ่า
ไปอะไรที่อื่นมันคือเขาจะบอกนั่นแหละว่าของเขาอ่ะคือ real จริงๆ real ที่สุดแล้วไม่ใช่แบบหมูกระทะไทยแค่ตั้งชื่อกับแล่เนื้อมาให้มันหน้าตาอย่างนั้น
ใช่ครับคือเขาบอกเองเลยว่าการหมักซอสย่างของเขาหรือว่าเครื่องเคียงถึงจะเป็นกิมจิยำมะละกอยำพริกคือเครื่องเคียงทุกอย่างเขาอะนี่คือแบบเป็นเหมือนกับเป็นเกาหลีนะคนเกาหลีถ้ามากินที่ร้านนี้เราไม่ได้บอกนะว่าอยู่ไทยอะก็คิดว่านั่งกินอยู่ร้านอาหารที่เกาหลี
คือบางร้าน
เป็นประสบการณ์ใหม่เลย
คือไม่ใช่ไทยฟิวชั่นไม่ใช่อะไรเลยใช่ไหมเอ้ยถ้าแบบนี้เราไม่เคยกินจริงๆนะ
ไม่เคยครับ
ปกติเราจะกินเป็นแบบฟิวชั่นที่เราบอกเป็นเกาหลี
เป็นบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างเกาหลีอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ใช่ฮะผมเมื่อกี้ผมรู้มาอย่างหนึ่ง
ครับ
ถามเจ้าของร้านมาอันนี้ลืมธงคืนกุยเขาบอกว่าความจริงมันแปลว่ามากกว่าเขาหมายความว่าทางร้านเขาอ่ะเป็นมากกว่าการปิ้งย่างธรรมดามากกว่าปิ้งย่างเกาหลีเป็นเหมือนกับการใส่ใจลูกค้า เพราะว่าที่รู้มาคือทางร้านเขาอ่ะนอกจากเป็นร้านปิ้งย่างอะไรฮะยังมีการย่างให้บนโต๊ะ เครื่องเคียง refill แบบไม่อั้นเครื่องเคียงเขาไม่ได้มีแค่กิมจิเหมือนที่อื่นมีทั้งกิมจิไชเท้าดองยำมะละกอสลัดผักน้ำจ้งน้ำจิ้มคือ refill ได้ไม่อั้นเลยคือเราเข้าไปกินอย่างนั้นก็คุ้มแล้ว
แล้วอันนี้ผมจะพิเศษให้สำหรับคนที่บอกว่าชอบกินกิมจิมากนะเขาบอกว่ากิมจิที่เนี่ยเป็นกิมจิที่อร่อยที่สุดแล้วเขาบอกนะอันนี้ผมไม่รู้นะ
ครับผม ครับผม
ร้านอื่นมากินกันเองแต่เขาบอกว่าไม่มีร้านไหนทำกิมจิได้อร่อยเท่าเขาแล้ว
ครับผม ครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งร้านนี้เป็นปิ้งย่างเกาหลีใช่ไหมเขาบอกว่าคนเกาหลีแท้ๆเก่งเรื่องชำแหละหมูมากที่เนี่ยเขามีทีเด็ดอยู่คือกระบังลมของหมูที่เขาบอกว่าตัวหนึ่งอ่ะ70
อร่อย
โลอย่างเงี้ยมีส่วนกระบังลมอยู่แค่4 ขีดอันนี้ไม่เคยกินที่ไหน
กระบังลม
ใช่ครับแล้วหมักซอสอันนึงอ่ะนานถึง72 ชั่วโมง
หมัก72 ชั่วโมง 3 วัน
ใช่ครับความเชี่ยวชาญคุณภาพความชำนาญเกาหลีแท้ๆแน่นอนเป็นยังไงเข้าไปดูเลยไหม
พูดมาขนาดนี้แล้ว หิว
ลุย
ลุยเลยเด้อ ไปครับ
และนี่นะคือเซตที่เราสั่งกินกันครับนี่มีทั้งเป็นเซตใหญ่นะฮะ นี่ประกอบไปด้วยนี่เลยน่ากินมาก อันนี้เป็นเนื้อริบอายนะฮะให้ดูลายเนื้อ ครับผมแล้วนี้นะฮะเนื้อซี่โครงฮะส่วนด้านล่างนะครับเป็นเนื้อ3ชั้นโอ้แล้วคือแต่ละจานนี่ไม่ใช่เล็กๆนะขออนุญาตนะขอมือนิดนึง นี่ดูชิ้นหนึ่ง คือกินคนเดียวอิ่มอะฮะอย่างเงี้ยชิ้นใหญ่มากครับผมแล้วยังไม่หมดนะฮะที่เราสั่งไปเซตนี้ครับล่องซี่โครงหมักฮะอันนี้เป็นล่องซี่โครงเนื้ออันนี้ตอนไปกินตามร้านอาหารนี่ผมชอบสั่งมากอันนี้เป็นเห็ดไส้กรอกแล้วอันนี้เป็นหนังหมูฮะหนังหมูย่างผมไม่เคยกินนะสไตล์เกาหลีเดี๋ยวเขาไปย่างให้ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเนี้ย ย่างมาหน้าตาเป็นยังไงนะฮะเราก็ยังไม่พอฮะทางนี้เป็นของเนื้อไปแล้วใช่ไหมทางนี้เป็นส่วนของ หมูฮะนี่3ชั้นเน้นๆ อันนี้สไตล์เราก็พลาดไม่ได้อีกแล้วแล้วก็นี่อันนี้สันคอหมูนะครับเดี๋ยวผมยกออกมาให้ดู นี่ คือร้านเขาทำเฟี้ยวมากนะคือถึงเสิร์ฟบนโต๊ะอย่างเงี้ยก็ประหยัดที่ดีถ้าปกติเนี่ยเราต้องคอยมาวางเรียงถาดหรือคอนซอยขึ้นมาใช่ไหมอันนี้เป็นจานแต่ว่าตั้งคอนโดขึ้นมาให้เราเองเลยส่วนอันนี้เป็นอะไรนะฮะ
กระบังลม
เป็นกระบังลมหมูอ๋อเขาบอกว่ากระบังลมเนี่ยเป็น signature ของที่นี่นะขายดีมากแล้วเขาบอกว่าเนื้อนุ่มอร่อยไขมันน้อยเหมาะกับคนลดน้ำหนักด้วยเดี๋ยวมาลองกินกันผมไม่เคยกินนะตัวนี้อ๋อแล้วก็หมักทุกอย่างเกิน3วันด้วยฮะ ลองดูว่า คล้ายๆแหนมบ้านเราไหม โอเค โอเคครับไม่ครับไม่เหมือนหรอกครับเขาหมักแล้วเขาแช่เย็นอย่างดีโอเคเดี๋ยวลองกินกันฮะ
ครับนี่เราก็ได้อาหารกันมาแล้วนะครับเรียกว่าเต็มโต๊ะโอ้ยสไตล์เกาหลีจริงๆนะครับผมจะแนะนำยังไงดีนะ
น่ากินมาก
คืออันนี้เริ่มจากนี้เลยข้าวยำหอยแครง
เอา ครับผมตอนกินนี่เหมือนเราต้องคลุกใส่นี้ใช่ไหม
อันนี้ คลุกใส่กะละมังอันนี้ใช่ป่ะ
ใส่กระมังอันนี้แล้วก็คลุก
แล้วอันนี้เป็นซุปกิมจิ
ครับผม
แล้วอันนี้เป็นเหมือนเตาชาบูแต่จริงๆเป็นซุปเนื้อ
ซุปเนื้อ
นี่มีเนื้อดิบมาให้เปิดเตาปุ๊บแล้วก็ใส่
นี่ แล้วก็นี่นะฮะคือเครื่องเคียงที่เขาบอกเติมได้ไม่อั้นเห็นปะ
อันนี้คือ
นี่กิมจิ
กิมจิที่เขาพูดมาว่าเอ้ยเอาล
เมื่อกี้ผมลองไปแล้ว
องเลยไหม
ลองผมลองเลยก็ได้นะเพราะยังไงเติมได้ไม่อั้นอย่างนี้
ใช่เราปกติการกินกิมจิก่อนอาหารนี่เขาบอกว่าดีมากเคล็ดลับความหล่อสวยของหนุ่มสาวเกาหลีเลยนะครับเพราะฉะนั้นไปครับ
ครับผม ไม่เหมือนที่อื่น
คือไม่หวานแล้วก็ไม่เปรี้ยวด้วยแต่ว่าจะหอมคือบางคนแบบ
ไม่หวานเลย หอมแล้วก็เผ็ด
ไม่ชอบกิมจิบางที่เพราะว่ามันเปรี้ยวเกินไปหรือบางที่มันหวานเกินไปที่นี่มันแบบ
ใช่ บางที่เค็มด้วยนะที่นี่โอเคเลย
เอ้ยที่นี่คือเน้นหอมเลยเอ้ยผมชอบมากกิมจิเนี่ย
นี่คุณกะกินเครื่องเคียงเขาเอาคุ้มเลยไหมครับเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะ
ต่อไปทางนี้
ไปแนะนำก่อนเดี๋ยวกินต่อ
ใช่ครับดูครับยำมะละกอฮะ
โอเคตลาด
อันนี้หัวไชเท้าดองนะฮะอันนี้
อันนี้ครับทางนี้คืออะไร
สลัดมันฝรั่งนะฮะ สลัดมันฝรั่ง โคเรียสไตล์ด้วย
มาพูดขนาดนี้
อันนี้ ต้องลองแล้ว
อ๋อเป็นมันฝรั่งดิบเหรอครับ
ไม่น่าใช่นะมันคือมันจะคล้ายๆพวกปลาหลอวะอุ้ย คีบง่ายมากอะ ไปครับ
อันนี้ปรุงเป็นชั่วโมงอยู่ต้มให้สุกก่อน
อืม อุ้ย
หมูต้มไม่สุกระดับหนึ่ง
แต่ว่าไม่ถึงกับเละ
ไม่ถึงกับเละคือยังมีความกรุบๆอยู่เราก็ไปฝากเขาบอกวิธีการทำนี่เป็นชั่วโมงลูกค้าที่ชอบมาก
อืม อันนี้เติมได้ไม่อั้นไหมครับ
ไม่อั้น
เติมได้ไม่อั้นเลยอุ้ยอันนี้อร่อยมากสลัดมันฝรั่ง
ผมก็มากินอันนี้คุ้มแล้ว
อืม
ต่อไปนี้ก็เป็นยำพริก ยำพริกแล้วก็ยังมีนู่นอีกป่ะสลัดอันนั้นก็เป็นเครื่องเคียงมา
ไม่สลัดเกาหลีมันจะเปรี้ยวๆมันจะเป็นซัมจังเขาเรียกว่าอะไรกินซัมจัง
อัน ตำจังสลัดเกาหลี
ตามจัง
มันจะเป็นอะไรกิมจิ
อันนั้นก็เติมได้ไม่อั้นเหมือนกันใช่ไหม
อ่ะ
เติมเครื่องเคียงที่นี่เติมได้ไหมครับ
ไม่อั้นหมดเลยเครื่องเคียงทุกอย่างที่เนี่ย
อุ้ยแล้วปกติผมหม้อเดียวเครื่องเคียงผมคุ้มแล้วนะเพราะว่าพวกนี้จริงๆมีราคาทั้งนั้นเลยนะครับ
กินแบบหนมเอาเป็นแบบหนมจีนลมสักเลยผมบอกให้สั่งที่เดียว
ครับผม
refill
เราชื่อร้านเป็นบาร์บีคิวเกาหลีแน่นอนมีเตาปิ้งย่างทางด้านนี้
ครับผมแล้วก็นี่คือเซตเนื้อที่ผม present ไปก่อนเมื่อกี้นะเซตเนื้อบวกหมูเซตใหญ่ของเขาคือเราสั่งแค่เซตเนี้ยไอ้ทางโต๊ะเนี้ยแทบจะฟรีหมดแล้วขายก็แค่แบบพวกข้าวยำเอ้ยข้าวหอยแครงหรือว่าซุปกิมจิอะไรต้องสั่งเพิ่มหน่อยนึง
ครับ
โอเคงั้นก่อนเริ่มกินฝากเอาอันนี้ไปย่างให้หน่อยได้ไหมฮะ
แล้วแบ่งไปย่างนะเพราะที่นี่มีบริการย่างให้ด้วยโป้งก่อนเริ่มกิน present หน่อยอันนี้คือความใส่ใจของร้านนะครับมีผ้ากันเปื้อนให้ด้วย
ครับผม
นี่สำหรับคนใส่เสื้อขาวอย่างเรานะครับโป้ง
ครับผม
นี่ครับ
โอ้โหถ่านมาดิบไปเพื่อ
แล้วมันจะกันได้ไงครับแม่โป้ง
กันได้ก็มันก็เหลือที่ผ้าไงอ๋อคุณใส่ที่คอครับไม่ได้ใส่ที่แขน
อ๋อ อ๋อนี่ผมกะเล่นมุกให้ทักอยู่
อ๋อนี่เตาก็ลงแล้วนะฮะเราเริ่มกินอย่างอื่นรอระหว่างเขาย่างกันดีกว่ามัน
นี่ครับ โป้งยำเขายำโชว์ดีกว่าไหนๆก็ไหนๆเฮ้ยวันนี้แบบเรียกว่าโอปป้าเต็มตัวเลยนะครับ
ครับ งั้นผมขอแบกนี้หน่อย ครับผมเอ้ยนี่เติมอะไรครับเติมไข่ตุ๋นอ๋อ
ไข่ตูน
ไข่ตุ๋นอ๋อนี่ข้างล่างมีกิมจิอยู่แล้วเขาเทไข่ลงไป
แล้วเดี๋ยวก็สุกในนี้เลยสาธิตพี่ทำข้าวยำเนี่ยครับ
อันนี้วิธีการนะครับค่อนข้างจะซับซ้อนหน่อยเขามีข้าวอยู่ข้างในใช่ไหมเราเทหอยแครงลงไปที่เขาผัดมาแล้วลงไปครับอันนี้ขอราดน้ำมันงาหน่อยนึง
อ๋อมีข้าวอยู่แล้ว ขอราดน้ำมันงาหน่อยนึง
ครับผม ครับผมนี่ แล้วก็คลุกครับ
อันนี้คือยุ่งยากของคุณแล้วครับมา
คือเขาอยากให้เรามากินเหมือนกับแบบยังเห็นคุณภาพเห็นทุกอย่างอยู่ที่เขาอยากทำให้เราแหละ
โอ้
แต่ว่ามันเหมือนกับเนี่ยอย่างย่างเงี้ยก็มาย่างบนโต๊ะอะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้เราเห็นวัตถุดิบเห็นการทำไปเลยได้รับวัฒนธรรมเต็มๆ
ถ้าแบบรอบหน้าเรามากินเราก็ไม่ต้องมาทำบนโต๊ะแล้วให้เขาทำมาให้หมดเลยอันนี้ก็ยังได้นะครับ
ใช่ครับ
นี่ครับพอคลุกเสร็จแล้วหน้าตาเรียกว่าน่ากินมากนี่
น่ากินมาก มาลองเลยไหม
ลองเลย
ข้าวยำหอยแครงสไตล์เกาหลีแท้ๆแหละ
อืม
โอ้โห หอมอร่อยมาก
อืม
โคจูจังอ่ะ
อืม เฮ้ยแต่ที่นี่ไอ้โคจูจังเขาคือรสไม่จัดนะแต่ว่าจะเป็นแบบ
หอมอ่ะ
หอมๆอ่ะใช่
นะครับ แล้วผมลองกินกับเครื่องเคียงเขานะฮะโปะยำมะละกอไหมฮะไปครับ
ยิ่งกินกับเครื่องเคียงด้วยนะ
ลอง
อันนี้ผมไม่ได้ขู่นะผมจะกินเครื่องเคียงไปเรื่อยๆจนกว่ากระบังลมผมจะสุกนะนี่ดูกระบังลมนะครับ คือไฟแรงมากผมว่าระหว่างนี้ผมก็จะกินเครื่องเคียงไปเรื่อยๆ
ครับผม เดี๋ยวผมจะนั่งบรรยายเขาย่างไปเรื่อยๆกินเครื่องเคียงไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะฮะ
เฮ้ยคือจะบอกว่าวัตถุดิบดิบเขาอะคือมาตอนดิบเลยนะก็หน้าตาสวยงามนะคือเหมือนหมูคัดเกรดอย่างดี
ครับผม ใช่ครับ บ้านใส่เนื้อเสือร้องไห้ลงในเตาเลย
พี่ก็บอกทำอะไรสักอย่างเถอะอยากกินเครื่องเคียงไปเรื่อยๆอันนี้ดูเนื้อเสือร้องไห้นะครับเป็นเนื้อเสือร้องไห้ที่
ครับผม
ลายสวยมาก นี่นะอุ้ยหล่น งั้นกวาดเลยนะครับ พี่จะเปิดเตาจากทางนู้นใช่ไหมครับ
เปิดอันนี้เปิดแล้ว
ครับผม
อันนี้ย่างนานไหมครับกระบังลมยิ่งดูยิ่งหิวว่ามันหิวไหมคุณหิวไหม รอบๆก็มีไข่มีอันนี้คืออะไรอ่ะอะไรนะฮะ อ๋อฟักทองย่างอยู่ข้างๆด้วย นี่นะกระบังลมเริ่มเสร็จแล้วนะฮะ
นี่
ลองกินแบบเพียวๆก่อนไหม
ได้
เขาบอกว่าเขาหมัก72ชั่วโมงดูว่ารสชาติเป็นไงนะฮะ
กระบังลมหมู
อันนี้ไม่เคยกินเหมือนกัน
ไปครับพร้อมกันโอป้า
นี่ฮะ
มันไม่เหมือนเครื่องในนะมันเหมือนเป็นเนื้อหมูที่นุ่มมากๆแล้วด้วยซอสหมักของเขาอ่ะคืออร่อย
มันไม่ใช่เครื่องในใช่มันเป็นเนื้อเหมือนกับเนื้อติดร่องซี่โครงอะไรเงี้ยแต่เป็นเนื้อล้วนๆไม่มีมันเนื้อดี
นี่นะแต่ว่ามันนุ่มแบบนุ่มสุดๆเลยนะ
ใช่ครับ
เราด้วยความที่หมักมานาน
ครับผมลองน้ำจิ้มก่อนไหม
อีกชิ้นไหมมั้ง ลองน้ำจิ้มเลย
อันนี้ลองกับน้ำจิ้มแบบไม่ต้องห่อผักกันนะจะได้รับเนื้อหมูเต็มๆนี่คือเขากับน้ำจิ้มครับไปครับ นุ่มมาก เครื่องเคียงมาแล้วปั้น
โป้งขอพักหน่อย
ครับผม เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการกินแบบเกาหลีที่ถูกต้องให้เมื่อกี้เขาสอนให้แล้วนะฮะดูนะครับนี่คือเนื้อสัตว์เรานะฮะ จิ้มไปที่น้ำจิ้มของเขา
ผมทำตามนะครับ
ครับผม ก็วางลงไปครับ
ครับ
ต่อไปก็จะคีบมะละกอครับคือเขาจะไม่ใช้กิมจิกันเพราะว่ากิมจิรสชาติมันจะหนักเกินไปแค่กินเป็นคำมันมีน้ำจิ้มอยู่แล้วใช่ไหมเขาจะใช้มะละกอแทนวางลงไป ส่วนเครื่องเคียงก็ตามชอบอย่างเช่นผม
เครื่องเคียงตามชอบ
เลือกเป็นยำพริก นี่ห่อไป ยำพริกนะครับแล้วท่านี้ก็จะมีไชเท้า แล้วก็ไชเท้าดอง ผมขอมันฝรั่งหน่อยนะครับผมปากใหญ่
ผมใส่ทุกอย่างเลยครับ
ครับผม
ขาดแค่กิมจิแล้วครับ
เนี่ยครับแล้วก็ห่ออย่างนี้ ห่อคือเอาจริงๆนะภาษาไทยมันคือเมี่ยงฮะ
แบบพอดีคำ
ใช่ครับไปครับ
งั้นไปพร้อมกันนะครับ โอ้ดีมาก
อืม
ตามด้วยกิมจิป้อง
เครื่องเคียงมาทุกอย่างอร่อยหมด
นี่ครับตามด้วยกิมจิคำโตๆไปครับ
อืม
ป้องต่อไปเรามากินซุปนี่ปิดแก๊สเลยครับ
ครับผม
ฝั่งนู้นเป็นสันคอเสร็จแล้วมากินอันนี้ก่อนนะผมจะคีบเนื้อให้ดูก่อนนี่นะครับแล้วตามด้วยนี่
ครับผม
เนื้อเสือร้องไห้
ใช่
นี่ชึบอย่างนี้
โอ้โหน่ากินมาก
แล้วกลิ่นคือหอมมากๆแบบสุดๆ
ครับผม โห ให้ดูหน้าตาในถ้วยนะครับคือที่เห็นก็จะมีเหมือนพวกพริกแล้วก็ผักสไตล์เกาหลีอะไรนะที่เขามีให้หัวหอมเนื้อ
ใช่ครับ
ลองชิมน้ำซุปกันไหม
ผมจะลองชิมเนื้อ
ได้ครับ
เป็นไงน้ำซุป
หอม หอมมากอ่ะแบบ
อันนี้เป็นซุปแบบออกแนวเชงๆนะคือ
ใช่เชง
อันนี้คือเหมือนกับตัดเลี่ยนเลยเป็นซุปแบบซุปใสอ่ะซุปน้ำใส
มันจะเฟรชที่อ่ะเพราะว่าวัตถุดิบเขาเหมือนกับเขาใช้วัตถุดิบสดอะไรเงี้ยใช่ไหม แล้วที่เนื้อเป็นไงฮะ
เนื้อเดี๋ยวผมลองกินอีกครั้งครับ ลองเนื้อครับเสือร้องไห้นะครับ
หอม
โอ้เป็นเสือร้องไห้ที่นุ่มมากๆ
ลงไปปนกับกลิ่นน้ำซุปที่เขาใส่ผักเขาไปอ่ะเนื้อมีความหอมมาก
ใช่เพราะผักเขาจะมีเต้าหู้ต้นหอมพริกอะไรพวกนี้
ใช่ครับแต่รสแต่ให้ดูปกติพอเราเห็นซุปกิมจิซุปเกาหลีอ่ะมันจะข้นๆอันเนี้ยใส
ใสจางหอมใช่
หอม ใช่
หอมเนื้อด้วย
ใช่
พอดูอย่างเงี้ยผมเข้าใจนะว่าทำไมคนเกาหลีถึงแบบหน้าตาสวยหล่อกันอะไรเงี้ยคืออาหารเขาดูเป็นผักที่มีประโยชน์ใช่
ของเขา fresh ออร์แกนิก มันเขาย่าง ribeye เนื้อ ribeye ของแผ่นใหญ่มาก ลองที่โครงอ่ะฮะ
ใช่ตรงนี้ก็
เห็นไหมกล้องเห็นไหมนี่ครับผมขออนุญาตนะฮะ
ต้องที่โครงเราให้วัวตัวนึงจะได้แค่ประมาณโลถึง2 โลนะ
วัวตัวหนึ่งมีโล2 โลอันนี้ก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว
มาป้องกระบังลมไม่หมด ได้คนละชิ้นนะครับกระบังลม
กินเหมือนเดิมครับ เขาย่างไว้แล้วเพียบเลยนี่อันนี้เป็นสันคอหมู อันนี้เป็นอะไรนะฮะอันนี้ก็บังลมเผ็ดกับสันคอหมูเหมือนกัน อันนี้ลิปอายกับร่องซี่โครง เรียกว่าเต็มกล้อง
<laughs> ไม่รู้แล้วไหนไปไหนลองที่โครงก่อนร้าน
ร่องซี่โครงเป็นเนื้อนะ
ครับ
นี่ครับลองกินเพียวๆอ่ะนะฮะ
ลองที่โครงนะครับ โอ้
นุ่มมาก หมักหอม
คือหมักมาเขาหมักมาแบบค่อนข้างออร์แกนิกนะคือรสชาติซอสหมักอะไรไม่ได้นำมาเลยใช่
ไม่หวาน คือมันรู้สึกเหมือนกับกินแล้วไม่เค็มคอไม่หวานเกินแต่ว่านุ่มมาก
ใช่
แล้วก็หอม
ลองซี่โครงนะครับอันนี้ผมไม่รู้เขาใช้ยังไงนะเป็นไข่ตุ๋นอย่างนี้ไข่ตุ๋นกิมจิตักขึ้นมา แล้วผมจะกินยังไงอะครับเนี่ย
ก็วางผัก
<laughs> ไปครับ
ร้อนไหม
ร้อนแต่ว่ามันเป็นไข่แบบไข่กระทะไม่ไหม้หรอก
ลองซี่โครงไข่แล้วก็ผักนะครับ
นี่ อีกคำหนึ่งลองที่โครงว้าบนี่เนื้อติดมันอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็โปะด้วยกิมจินะครับ คำโตๆครับ ดีคือเนื้อมันนุ่มเนื้อกิมจิมันอร่อย
กินกับสลัดมันฝรั่งนะฮะเนื้อล่องซี่โครงไปครับ
เครื่องเคียงเขามาเติมให้ไม่อั้นเรื่อยๆ
คือมือนี้กินเพลินมากไม่ต้องทำอะไรเองอ่ะ
คือเราเขาไม่ได้ย่างมาแบบเหมือนหมูย่างมานานนะคือเขาย่างมากำลังดีมากๆนี่กินกับยำมะละกอ โอ้ยเครื่องเคียงไม่อั้นไปครับ
ชอบมากเครื่องเคียงไม่อั้นเนี่ย เอาไปพักใส่จานไว้กันครับนี่คือบางคนเขาก็ใช้จิ้มได้นะถ้าเขารีบกินอ่ะพวกเรามัวแต่ทำอะไรไม่รู้นี่ให้ดูไข่เจียวกิมจิหน้าตา กรอบนอกนุ่มในอันนี้กระเทียมย่างเอาพักไว้ก่อน อะไรก็เอาขึ้นมาพักไว้ก่อน
คุณตักไปก่อนผมยั่วไปก่อนนี่ครับ กระเทียมย่างนะครับวางบนเนื้อนะครับปึ๊บ นี่
เป็นไงฮะ
เด็ด ลองครับเอ้ยไม่ใช่ตุ๋นวางบนเนื้อนะครับ อันนี้ร้อนมานะผมเอาโปะด้วยสลัดมันฝรั่ง ไปครับ
เป็นไงฮะไข่เจียวกิมจิฝีมือผมไข่เจียวนะฮะ
ดีมาก คุณเจียวไข่ได้อร่อยมาก
กรอบนอกนุ่มในเกียมๆเป็นกล่องไม้ขีดไฟนะฮะ วางเนื้อลงไปครับ โปะกิมจิลงไปนะครับไปครับ
คือกิมจิเขาอร่อยกินกับอะไรก็อร่อยใช่ไหมนี่อย่างนี้เลย โปะกิมจิลงไปบนไข่อีกทีนึง ว้าบ ไข่กิมจิ
ลีลาไปเรื่อยเรามีไข่มีเนื้อนะฮะโปะกิมจิลงไปฮะ โปะยำมะละกอไปแล้วก็คลุกนะฮะเป็นยำไข่กิมจิมาครับแล้วก็บวกฮะ ต็อกโบกีกับไส้กรอก
แล้วเนี้ยครับ
ร้านนี้คือหนังหมู
โอ้ยมีหนังหมูด้วย อันนี้คือเติมได้ไม่อั้นใช่ไหมครับนี่นะครับน้ำซอสเกาหลีแล้วก็สลัดเกาหลีนะครับข้ามไปตั้งแต่ตอนแรกแล้ว ราดลงไปปั๊บ ช่วยกันคลุกเลย
เฮ้ยหน้าตาน่ากินมากอ่ะ
มา สลัดเกาหลีนะครับ
สีน้ำราดเขาออกแนวคล้ายๆโคชูจังนะ ครับผมลองนะฮะ
ออกแนวเปรี้ยวๆ ใช่ไหม
เหมือนรสชาติเหมือนยำเกาหลี
เฮ้ยอันนี้จริงกินคู่กับเนื้อก็อร่อยนะ ไม่แย่นี่
มา นี่ฮะเราก็โปะเนื้อใส่ไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ครับ กระบังลมหมักซอสเผ็ดนะฮะอันนี้ตัวนี้มีรสชาติอยู่แล้ว งั้นผมลองกินกับสลัดมันฝรั่งดู หนังหมูต้องทานร้อนๆมึงเคยเห็นหนังหมูย่าง ปั้น ทานร้อน
ถ้าเย็นจะติดคอ
ๆคุณเคยกินบ้านหนังหมูย่าง
เคยกินตามร้านข้างทางอ่ะที่เป็นหนังหมูย่างอ่ะ
จิ้มน้ำจิ้มกินนะฮะหนังหมูย่างฮะ นุ่มอร่อย
ใช่
มีความมันแล้วคือเขาหมักมามันเลยอร่อยฮะ
ใช่ครับ
คือมันหนึบๆเลยอ่ะ
มันรู้สึกเหมือนความเป็นคอลลาเจนอ่ะ
คือคุณ
ความเป็น
ไม่ต้องไปเหมือนกับแบบดิ้นรนทำหมูสามชั้นอะไรเลยตัวนี้ตัวเดียวอยู่เลย
ขาหมู
แต่ต้องย่างนิดนึง โหนี่เขาย่างเราเลยอันนี้ตัวไหนครับ อ๋อนี่ลิปอาย
คือเขา
อย่างเพลินอ่ะ
คือพอเขาย่างมาก็กลายเป็นเหมือนกับเรากินจุได้ไม่อั้นเลยนะ
นี่มันเป็นสวรรค์ของแบบคนขี้เกียจจริงๆอ่ะแล้วคือร้านเขาใส่ใจนะไม่เขาไม่ว่านะจริงๆ
นี่โชว์ อันนี้เป็นฟักทองเนื้อกระเทียมเขาเรียกว่าแซนด์วิช ร่วมฟักทองย่างอร่อยมาก
อันนี้เป็นตอกย่างกับไส้กรอกย่างบ้านแปรผลไม้ นี่ฮะให้ดูด้านหลังด้านหน้าเขาราดซอสมานะต๊อกสลับกับไส้กรอก คือตรงต๊อกอ่ะมันจะเหมือนมีความกรอบนอกนุ่มในของความเป็นแป้งใช่ไหมไม่เคยกินต๊อกลักษณะนี้ส่วนไส้กรอกเขาอร่อยอยู่แล้ว
ผมจะบอกให้มันเหมือนอะไรรู้ป่ะครับมันเหมือนขนมปังไส้กรอกอ่ะขนมปังย่างไส้กรอกอ่ะเพราะว่ามันเป็นแป้งแล้วผสมกับไส้กรอก
อันนี้คือมันรวมอยู่ในเซตหมูเซตเนื้อเมื่อกี้นะคือสั่งเซตเดียวได้ไส้กรอกซอกด้วย
ใช่ครับ
พวกเครื่องเคียงอะไรพวกนี้ก็คือได้หมดอันนี้ซี่โครงเนื้อ
ผมไปที่โครงเนื้ออะไรนะนี่นะครับ
เพิ่งย่างเสร็จร้อนๆ
ซี่โครงเนื้อสไตล์เกาหลีโป้งขอพักหน่อยย่างมาร้อนๆนะครับไปครับ นุ่ม
จิ้มน้ำจิ้มครับ
มาก มันยังหยดนะโป้ง
โปะไปบนผักครับ ไปครับ กินเป็นส้มตำนะฮะยำมะละกอกับคอหมูย่าง
เฮ้ย กินร้านอาหารเกาหลีกลายเป็นส้มตำใช่ไหมอันนั้นเลยครับ
มันคืออะไรนะ
อันนั้นคือข้าวผัดภูเขาไฟครับ
อ๋อรอบๆนี่คือไข่ ครับผมอุ้ย
ผมขอด้วย
นี่เขาเอามาให้แล้วใจเย็นครับใจเย็น
นี่นะครับข้าวผัดภูเขาไฟนะครับตอนมาเขาจะมาลักษณะจานอย่างนั้นเลยเสิร์ฟปุ๊บเขาจะเสิร์ฟอย่างนี้แน่นอนนอกจากพวกเราแล้วคงไม่มีใครลูกค้าท่านไหนกินจากถาดนั้นแน่นอนนะครับ
แล้วมันยังร้อนๆข้อดีของการเสิร์ฟเนี้ยนี่เดี๋ยวผมคลุกให้ดูนะ
ต้องคลุกด้วยเหรอ
พอได้ไข่ไม่รู้เหมือนกันผมจะคลุกอะ ให้มันแบบเข้าเนื้อมันไข่ข้นนะฮะ แล้วคือที่สำคัญเขาจะมาคอยยกมาตั้งให้ผัดให้ตักให้กินอย่างนี้คือเรียกว่าเป็นการบริการลูกค้าที่แบบแค่แบบงบจ้างพนักงานอะไรอย่างนี้ก็คือแบบก็คือค่อนข้างสูงนะคือร้านเขาใส่ใจจริงๆนะฮะนี่ครับ แต่ร้อนๆนะฮะ
เป็นไง
เนื้อข้างในมันคืออะไรอ่ะหอยเหรอ
น่าเป็นหมูสับ
สามชั้นกับสับปะรดเหรอ
คือหน้าตาสามชั้นเขาดูดีมากนะครับ
ชิ้นใหญ่ด้วย
ใช่ใช่ได้ดูในเตาคือหน้าตามาดูดีมาก
นี่ฮะดูเชฟหั่นสามชั้น โอ้ นี่ฮะสับด้านควันขึ้นนะสับสับปะรด มันสุกยังได้แล้วเหรอ
ผักรอโม่งชิ้นโตๆใช่ผม
ป้อนเลยชิ้นไหนโตสุดฮะ ชิ้นนี้นั่นเอารู้ว่าอยากได้ชิ้นโตใช่ไหมผมขอโทษนะ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยย่างนานๆผมช่วยก่อนเลยจิ้มน้ำจิ้มครับ ควันขึ้นๆนะครับ ไปครับ
เป็นไง เป็นไงเป็นไง ได้อะไรนะ
คือมันมีกลิ่นสับปะรดด้วย
เอ้ามีออกของหมักด้วยกันหมูสามชั้นนะครับ
แล้ว แล้วคือเหมือนมันทำให้สามชั้นเนี่ยนุ่มกว่าปกติหน่อยนึงตัดเลี่ยนได้ดีด้วย
เขาบอกว่าหมักสับปะรดมีกลิ่นสับปะรดด้วยแล้วก็ผักดองอ้าวตกไปชิ้นนึงไม่เป็นไรครับ ไปครับโอปป้า
เนื้อสามชั้นออบิเกต
โอ้ย
ลงย่างแบบเชี่ยวชาญ
เป็นการลงทีนึงได้เยอะแบบมีวัฒนธรรมมากอันนี้ผมขอลองดิบชิ้นหนึ่งได้ไหมก็ไม่เป็นเนื้อนะ มันสามารถมีเดียมได้หน่อยลองดูครับเนื้อติดมันไปครับ
อ๋อ นี่ครับนี่
ว้าแม่ขอป้อนเลย
<laughs> บริการดีมากนี่ครับเนื้อติดมันนะฮะคีบจากเตาร้อนๆโอ้ยมือสั่น ร้อนมือ ผมมันหยดนะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นมันเนื้อที่หยดมา ไปครับ
เป็นไงครับ
หอมมันนุ่ม อย่างนี้จุ่มอ๋อคือใช้เท้าดองเขามีรสชาติจุ่ม
เอาจุ่มได้เลย อ๋อคือจิ้มมันเป็นในเชยดอกได้โอ้ยมีคลิปให้ด้วยขอบคุณมากครับ
แล้วเขาจะคอยแนะนำด้วยนะอันไหนควรกินกับอันไหน
อ๋อ มีตกมีคลิปคืนให้นะครับนี่ครับ ไปครับ เข้ามากขอบคุณครับ
อ๋ออุ้ย นี่ เขาเอาเนื้อใส่ไว้ให้ในถ้วยนี้เลยถ้วยหอมดองครับผมใส่ไว้เลย ไปครับ อันนี้ก่อนจะไปนะเขาเอา original มาให้ลองอีกอันหนึ่งตอนแรกคิดว่าหมดแล้ว ครับ
ประมาณนี้ครับร้านทงคืนกุยนะผมต้องบอกเลยว่าเด็ดมากๆอันนี้เป็นคลิปแล้วจริงแต่เดี๋ยวเราก็จะกินกระบังลมมันนี้ต่อนะเพราะว่าเอา record ค่อนข้างนานแล้วคือกินไปเรื่อยๆมันกินเพลินไงอาหารเขาหลากหลายมากๆ
ใช่ฮะ ที่สำคัญคือมันเพลินตรงเราไม่ต้องย่างเองไม่ต้องทำเองเขาย่างให้ด้วยหรือว่าอันนี้ถ้าอยากย่างเองก็ย่างได้อยากย่างเองก็ย่างได้คือเหมือนมากินปิ้งย่างกับเพื่อนแต่ถ้าขี้เกียจอยากนั่งคุยอย่างเดียวก็มีคนย่างให้ครับผมแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างก็คือเครื่องเคียงไม่อั้นแล้วเครื่องเคียงของเขาทุกอย่างนี่คือแบบสไตล์เกาหลีแท้ๆไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเขาค่าการันตีเลยว่าของเขาอะ original อร่อยที่สุด
โอเคครับร้านนี้ตั้งอยู่ที่สยามสแควร์ซอย1นะครับใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะมากินครับ
ครับผม ครับผมโอเคอย่าลืมกดติดตามช่อง TheFadd
Follow IG และ TikTok thefadd_official
แล้วก็เพจ thefadd บอกด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ